สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับกับวันนี้จะพาพี่เพื่อนๆมาแบบชิลๆสบายๆพูดคุยกันเล็กน้อย แล้วก็ที่สำคัญก็วันนี้ Mister M จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาปลูกนะครับ ต้นหูช้างด่างเขียว <laughs> นะครับ หูช้างด่างเขียวของเรานะครับ ก็ เอาเป็นว่าตอนนี้น่าจะมีหลายๆคนที่จะมีต้นหูช้างไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างเขียวด่างขาวนะครับ ก็ด่างเขียวนี่ก็น่าจะมีกันเกือบทุกบ้านนะครับ เพราะว่าไม้ด่างเนี่ยสามารถที่จะกลับใจเป็นไม้เขียวได้นะครับ หรือว่าด่างสวยงามได้ หรือแบบด่างอลังการก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญนั่นก็คือว่าอยากจะชวนคุยอย่างนี้ครับว่า คนที่เลี้ยงต้นไม้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็บอกว่ามีอยู่ประมาณสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือคนที่ยังมุ่งเน้นเรื่องธุรกิจอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ที่โอเคอยู่นะครับ อ่ากลับกันวันนี้นะวันนี้ Mister M ได้ส่ง อ่าอะไรนะต้นไม้นะครับไปสองต้นนะครับนั่นคือโอกินาวาหนึ่งต้น แล้วก็หูช้างด่างเหลืองนะครับฟอร์มเทพนะครับเออลายเทพหนึ่งต้น นะครับ แล้วก็อีกที่อีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหลวงพี่นะหลวงพี่ก็สั่งไตรโคเดอร์มาไปครึ่งกิโลนะครับ สั่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็ดินไปสามกิโลเพื่อจะไปทดลองในการปลูกนะครับ ก็พูดคุยกันหลังไมค์นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละพี่คนไหนที่อยากติดต่อกับ Mister M สอบถามแบบง่ายๆรวดเร็วทันใจ ก็แนะนำทางเพจ บี เอ็ม แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับ เราก็พูดคุยกันนะครับ พี่ท่านแรกที่สั่งต้นไม้ไปเนี่ยนะครับเป็น เอฟ ซี นะครับ ผมก็บอกพี่เขาแล้วว่าหาต้นไม้ผมอาจจะแพงกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ แต่พี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ก็ติดตาม Mister M มานานก็อยากอยากเป็นลูกค้าของ Mister M นะครับ อยากสนับสนุน Mister M ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็หลวงพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ให้ความเมตตานะครับ สนับสนุนซื้อสิ่งต่างๆที่ Mister M คอยทำคอยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เอาไปทดลองไปใช้แล้วก็ปรึกษาหารือกันนะครับ ทั้งสองท่านนะครับเป็นบุคคลที่มีลักษณะที่หนึ่งนั่นก็คือซื้อไม้ไปสะสมนะครับ หรือซื้ออุปกรณ์ไปศึกษา คือสะสมไม่ได้มองมองธุรกิจเป็นหลักนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือดำเนินการธุรกิจนะครับ ทุกวันนี้การทำธุรกิจก็ยังคงไปได้ด้วยดีนะไม่ใช่มองว่าไปได้ด้วยดีเพียงแต่ว่า คนที่ไปเล่นต้นไม้ในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับ คือช่วงของเดือน กันยาตุลาพฤศจิกาในปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากก็จะติดดอยกันเยอะนะครับ ติดดอยเสร็จแล้วก็ก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ ขายต้นไม้แล้วเสียดายนะครับ เพราะว่ามันขาดทุนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยขายหนึ่งต้นได้หนึ่งหมื่นแต่ทุกวันนี้ต้องขายสิบต้นถึงจะได้หนึ่งหมื่นเงี้ยครับ แต่สิ่งที่ Mister M มานั่งพิจารณามานั่งคิดเนี่ย Mister M อาจจะไม่ติดดอยก็เลยไม่มีไม่มีภาวะความรู้สึกนั้นว่าไม่อยากขายต้นไม้ เพราะว่า ขายหลายต้นได้เงินเท่าเท่าเดิม กลับกัน Mister M มองว่าเออนะวันนี้อย่างวันนี้ขายของไปเนี่ยนะครับทั้งหมดอ่าเจ้าที่หนึ่ง หกร้อยเจ้าที่สองอ่าเจ็ดร้อยรวมกันเป็น หนึ่งพันสามร้อย ค่าส่งหมดไปสองร้อยก็เหลือประมาณ หนึ่งพันเอ็ดร้อย นะครับ ก็ เบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้คือวันนี้เฉพาะวันนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาทเออก็ขายแค่สองเจ้าเองนะครับสองเจ้าเองได้เงิน หนึ่งพัน บาท ก็ลองถ้าว่าทุกวันเราขายของทุกวันได้วันละ หนึ่งพัน สามสิบ วันได้เท่าไหร่ครับพี่เพื่อน ได้สามหมื่นเลยนะครับ เออ คือเรามองว่าอันนี้แค่ต้นไม้หรือเจ้าแค่สองเจ้าอะไรเงี้ย ก็มองว่าเออไม่เราเราก็อย่าไปคิดว่าเราจะต้องขายต้นไม้หนึ่งต้นได้สามหมื่นเนาะเราก็มองว่าเออในหนึ่งเดือนเนี่ยเราหาเงินเพิ่มได้สามหมื่นแล้วที่สำคัญก็คือต้นไม้มันก็งอกก็เงยขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะมาชวนแค่เบื้องต้นก็ลองลองลองเอาสิ่งที่ Mister M ลองพูดตอนนี้นะครับลองไปไปไปปรับดู Mister M ก็คิดว่าตอนนี้ก็มีมีคนอยู่สองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกคือชื่นชอบรักต้นไม้นะครับก็เก็บไปสะสมอันนี้ช่วงนี้คือ ช่วงแบบ festival เลยเทศกาลการเก็บไม้เลยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทำธุรกิจ Mister M คิดว่าก็ซื้อขายวันข้างหน้าอ่ะซื้อช้างวันนี้ต้นละห้าร้อยวันข้างหน้าอาจจะขายช้างต้นละร้อยแต่อย่าลืมนะครับว่าช้างให้ลูกมาครั้งหนึ่งต่อคอกต่อคอเนี่ยก็ประมาณ สองถึงห้า ต้นต่อรอบอย่างเงี้ยเออมันก็ ขายต้นละร้อยมันก็คอกแรกมันก็ได้เงินคืนแล้วนะครับพี่เพื่อนๆเออถ้าคิดแบบนี้เราก็จะสบายใจสำหรับพี่ๆหลายๆคนที่มองว่าธุรกิจมันซบเซาที่จริงมันไม่ได้ซบเซาลองดูครับว่าแต่ละเพจแต่ละชื่อแต่ละคนหลายๆคนที่ขายอยู่ทุกวันนี้ก็ ขายต้นไม้ได้ตามปกตินะอ่ะโอเคก็น่าจะพูดคุยกันเบื้องต้นเป็นเพียงเท่านี้วันนี้จะพามาปลูกบอนหูช้างด่างเขียวนะหรือหูช้างเขียวนั่นเองนะ ทำไมทำไมมาชวนปลูกก็คืออยากอยากทำให้พี่เพื่อนลองปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากได้อยากอยากเป็นเจ้าของลองมาดูว่าสิ่งที่ Mister M มาดูให้มาดูข้างหน้าตอนนี้นะครับนี่คือหูช้างด่างเขียวนะครับจริงๆเขาคือหูช้างด่างเหลืองนั่นแหละแต่เขาหลุดเขียวหลุดเขียวไปปุ๊บ Mister M ก็เลี้ยงครับไม่ทิ้งเขาอยู่แล้วเลี้ยงมาปุ๊บก็ เลี้ยงไปเลี้ยงไปมันถูกใจนะครับลองดูทรงต้นนี้เห็นไหมฮะ ทรงใบนี้สวยงามมากๆแม้ว่าเขาจะมีความด่างนิดๆหน่อยๆปะปลายมาแต่ดูครับ สองใบนี้ไม่มีด่างเลยเนี่ยไม่มีด่างเลยก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ทิ้งไม่ได้อ่าละเลยการดูแลก็ดูแลกันตามปกติเขาก็เจริญเติบโตและสิ่งที่สำคัญก็คือดู ลำต้นเห็นไหมครับเนี่ยลำต้นโคตรใหญ่เลยนะครับที่จริงมันเป็นไม้ฟอร์มอายุเท่ากับที่ Mister M เอาลงไปในกระถางเอ่อลงไปในตะกร้าสิบตะกร้านั้นนะครับไม้ชุดเดียวกันลูกเดียวกันทั้งหมดนะครับมันก็จะมีหลุดเขียวมาบ้างก็เลยเลี้ยงเลี้ยงมาแบบนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาสวยครับอืมดูเนื้อใบดูความ ความแบบอะไรครับ ความเขียวรูปทรงอะไรต่างๆ มันก็สวยดี ก็เลยมาชวนกันวันนี้ว่าอย่าทิ้งไม้เลยนะครับพี่เพื่อนๆอย่าทิ้งไม้ เราก็เลี้ยงดูกันต่อไป เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยขยายเขาสักเท่าไหร่เหมือนกับว่า เวลาเขามีลงมีลูกอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะไม่ได้หยิบมาขยงขยาย แต่ถ้าเขาติดด่างขึ้นมาเราก็ค่อยแยกต้นนั้นมาปลูกนะก็ตามเดิมครับวันนี้เราจะเอา หูช้างด่างเขียวของเราต้นนี้นะครับ มาปลูกลงกระถาง ซึ่งเป็นกระถางที่ ถูกกว่ากระถางนั่นก็คือตะกร้านั่นเองนะครับ วันนี้เราจะปลูกลงตะกร้า ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วแบบนี้ ก็อาจจะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้แต่มันโตไวมันเจริญเติบโตเร็วนะครับ เราก็ดูแลกันอย่างดี ขั้นตอนของการปลูกก็คือเหมือนปกติเลย Mister M จะไม่ละเลยสักเท่าไหร่ก็ ลองตูดด้วยสตาร์เกอร์จีนะครับ เพื่อป้องกันหนอนแมลงอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่ากลบดินนะตามสูตร วันนี้เราก็ใช้สูตรดินในอุดมคติของเราในการปลูกนะครับ เราก็พัฒนาสูตรดินมาแล้วมันถือว่าโอเคสมบูรณ์ ก่อนจะปลูกเห็นไหมครับ ตอนนี้ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากพี่เพื่อนลองดูตัวนี้เขามีไหลไข่ชี้เด่ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม นะครับ อันนี้คือไข่ลอย <laughs> เขาเรียกว่าไข่ลอยใช่ไหมครับชี้เด่ออกมาแบบนี้นะ ก็ถือแสดงว่าในเนี้ยก็น่าจะมีไข่อีกหลายใบ แต่เราไม่รื้อหรอกนะครับ เราจะให้เขาขึ้นตามธรรมชาติ เราก็จะปลูกเขา อันนี้ Mister M ลองด้วย <coughs> กระบะทรายเห็นไหมครับ รากของเขาก็จะออกมาตรงบริเวณทรายที่เป็นที่ Mister M ลองไว้นะครับ รากก็จะเป็นสีขาวสวยเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ยิ่งเป็นไม้เขียวยิ่งแบบ ไม่ต้องได้เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ต้องได้แบบกังวลเรื่องของความช้ำความอะไรนะครับ ดูแต่พัฒนาการเขาอย่างเดียว แล้วก็ คอยติดตามชื่นชมนะครับ เพื่อให้ได้ไม้ที่สวยงามนะครับ พี่ๆลองดูรากเขาสิครับ โอ้โห อันนี้มันบ่งบอกถึงสูตรดินในอุดมคติของเราใช่ไหมครับ กับการเลี้ยงดูนะ ก็ยังยืนยันว่าสูตรดินในอุดมคติของเราเนี่ยเหมาะแก่การเลี้ยงไม้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเอาไปผสมนะครับ หรือเป็นสูตรดินหลักเลยไงอย่าง Mister M ก็เอาลงปลูกอะโลคาเซียแบบนี้นะครับ ก็ไม้ก็เจริญเติบโตดีสมบูรณ์ดีสวยงามนะครับ ก็อยากจะ ขายสักหน่อยนะ ขายสักหน่อยใครสนใจดินปลูกนะครับอ่าที่ ใช้ปลูกในส่วนของ อะโลคาเซียโคโลคาเซียนะครับ หรือจะเอาไปผสมปลูกพวกเป็นไม้ไหลไม้เลื้อยนะครับมอนเซล่าซิงโกเนียมอะไรพวกนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับนะในเรื่องของการที่จะเอาไปผสมนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็กิโลละ สามสิบห้า บาทเองนะครับพี่เพื่อนๆกิโลละ สามสิบห้า บาทเองใครสนใจก็ทัก inbox มาที่เพจ บี เอ็ม แพนไม้ด่างไม้มงคล หรือว่าใครอยากได้ตัวปุ๋ยตัวยาอย่างอื่นนะ จะให้ Mister M เป็นคนหาให้นะครับ Mister M ก็ไม่ได้เอากำไรนะครับ อย่างส่งไตรโคเดอร์มาให้หลวงพี่เขา ไตรโคเดอร์มาก็ครึ่งกิโลสามร้อย Mister M ก็สามร้อยแค่บอกว่าอ่ะหลวงพี่หลวงพี่ช่วยออกค่าส่งห้าสิบบาทนะอะไรเงี้ยเพราะบางพื้นที่ต้องยอมรับว่า กลุ่มพวกของตัวยาไตรโคเดอร์มาอะไรเงี้ยอ่าอะไรอีกอะ ออสโมโคสอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีขายนะไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ก็ยังแปลกใจนะครับก็ไม่เป็นไรเป็นธุระจัดหาให้นะครับซื้อให้ได้นะหรือว่าใครจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีนะครับขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย Mister M ขายขวดละหนึ่งร้อยบาทถามว่าแพงไปไหมแพงนะครับ แต่ถามว่าถ้าพี่ๆเพื่อนลองเอาไปแล้วก็ไปใช้หรือว่าไม่ไม่งั้นก็เอาไปเป็นหัวเชื้อในการทำจุลินทรีย์เพิ่มนะครับ หนึ่งขวดของ Mister M เนี่ยสามารถทำได้ถึงสิบขวดเลยนะครับเอาไปเป็นหัวเชื้อเนี่ยนะครับแสดงว่าเราก็ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถปรับได้ภายใน ระยะเวลาแค่สิบวันถึงถึงประมาณยี่สิบวันนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เอาไปใช้ที่เอาไปปรับไป เพิ่มนะครับขยายเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้เลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับอืม ก็เสร็จเรียบร้อยกับการปลูกช้างเขียวเห็นไหมครับ หลังจากที่เราเอาลงตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เพื่อนๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม นะครับนี่ ครับใส่ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยต้นโตขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับทันตาเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมันสอดสอดประสานกันนะระหว่างต้นไม้แล้วก็กระถางที่ใหญ่ขึ้นต้นไม้เขาโตเป็นปกติอยู่แล้วมันก็จะดูโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าในการเลี้ยงต้นไม้การสะสมต้นไม้การดูแลต้นไม้เนี่ยเขาจะให้ ให้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงอยู่เสมอนะทุกวันนี้เขาอาจจะให้เรื่องของความสดชื่นให้ในเรื่องของความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ความใส่ใจความมีเวลากับเราเราพยายามดูแลเขาแบบนี้นะครับเขาก็ให้ประโยชน์กับเราและสุดท้ายในอนาคตเขาอาจจะตอบแทนด้วย เงินตอบแทนด้วยทรัพย์สินตอบแทนด้วยหลายๆอย่างนะครับเพราะว่ากระแสไม้เนี่ยมันสลับกันไปเนาะ เดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงเผื่อโอกาสข้างหน้าเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า Mister M เคยบอกว่า Mister M ดูแลดีขนาดไหนยังเจอโรคยังตายอย่างไรนี้ครับแล้วก็กับคนที่มาตามกระแสเขาก็ไม่เลี้ยงก็ทิ้งไปในอนาคตมีกระแสกลับมาอีกเรายังคงดูแลเรายังคงรักษามันก็จะทำให้เกิดโอกาสกับเราในอนาคตทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่ดูแลเป็นปกติเช้ามาดูรดน้ำใส่ปุ๋ยมีโรคมีอะไรก็ ฉีดพ่นตามปกติดูแลกันแค่นี้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆมีก็ขยายมีก็ขยาย อ่ามีโอกาสขายก็ขายอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากต้นไม้มากกว่าสิ่งที่เราต้องเสียไปด้วยนะครับอันนี้มาให้กำลังใจกับพี่ๆเพื่อนหลายๆคนนะครับเอาละครับวันนี้ก็เป็น อี พี ง่ายๆพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วก็มาชวนกันปลูกไม้เขียวบ้างนะครับไม้ไม้เขียวบ้างนะครับเพื่อให้สวนของเรามีความสีเขียวสดชื่นแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของการดูแลไม้ด่างเยอะเกินไปเพราะว่าไม้ด่างเราต้องใส่ใจมากๆนะครับเอาละครับใครชอบ อี พี นี้สนุกสนุกเบาๆง่ายๆก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมาปลูกไม้เขียวกันนะครับเพื่อให้ สวนของเรามีความเขียวขจีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการลดภาระในเรื่องของการดูแลของเราด้วยนะครับ ลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะครับ